โคตรใหญ่เลยกินปลาอินทรีก็ต้องได้กินคนนี่เพิ่งเคยเจอปลาอินทรีที่แพ็คดีเป็นเซตขนาดนี้จากร้านหอมปลาอินทรีปลาอินทรี
อยาก ทุก เป็น
Premium Set ทางร้านแพ็คมาอย่างดีมาก และวันนี้เราก็จะทำเมนูจากหอมปลาอินทรีก่อนอื่นก็ต้องมาแกะแพ็กเกจออกก่อนคือแพ็คมาแน่นหนาอย่างดีปลาสีสันสวยงามฉ่ำมากจริงๆ
ก่อน แล้ว เนื้อ เอา
ได้เยอะมากๆนะเนี่ย ถ้ารักปลาอินทรีอย่างเราก็พร้อมลุยนี้จะทำเมนูปลาอินทรีทรงเครื่องเป็นสูตรของทางบ้านที่ชอบทำกินกันมากๆทำตามรับรองติดใจแน่นอน
วัน ไป
แต่ต้องใช้ปลาอินทรีจากร้านหอมปลาอินทรีเท่านั้นนะเครื่องเรียบร้อยแล้วก็มาแกะปลาอินทรีกันเนื้อแน่นๆชิ้นใหญ่ๆเยอะขนาดนี้ทำกินได้หลายมื้อเลยนะเนี่ยนำปลาอินทรีเค็มลงกระทะทอดจนเกือบเกรียมกลิ่นหอมมากนำขึ้นกระทะพักไว้นำเครื่องที่เราเตรียมไว้ลงกระทะ
เตรียม เนื้อ ได้ และ แล้ว
ผัดผัดผัดให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนำเครื่องที่เราผัดมาราดปลาอินทรีเค็มแล้วก็บีบมะนาวลงนิดหน่อยเมนูที่สองที่เราจะทำก็คือผัดคะน้าปลาเค็มเมนูง่ายๆที่เพิ่มความอร่อยด้วยหอมปลาอินทรีเนื้อแน่นๆเนื้อฉ่ำๆโคตรใหญ่เลยกิน
แล้ว เมนู เมนู เนื้อ อยาก